กิมซุ่งนี่เป็นไม้ไผ่ผุ่นก็ปลูกอยู่ผุ่นพึ่งเริ่มปลูกไหมจ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาใส่ไม้ยางที่มันหัก ยางที่มาเฮาไว้ที่เป็นท่อนท่อนน่ะบ่ได้เอาไม้ใหญ่เด้ถ้าไม้ใหญ่ตัวนี้มันก็จะพังบ่เฮาเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเอาทานเฮาเฮ็ดเพื่อได้
ปลูกมันมันนะคือกัน
ความใหม่ ถ้าฉีดล้มเขานี่ พวกหนอนกอพวกอย่างไร มีเสื้อกลางคืน
แต่ว่าเฮา
ฉีดกลางคืน
เฮ็ดอันนี้มันจะบ่อันนี้
แม่เขาหน้าปังนี่สีได้บ่นี่
อะไรจ้ะ
ทานหรือหยัง
ทานจะได้อยู่นี่ประมาณได้2ถุงนะคะ2ถุงปุ๋ย แต่ว่าสิพาไปเบิ่งอีกทางนึงคือเราสามารถทำได้ได้ถังเยอะเหมือนกันแต่ว่าน้ำส้มคนมันอาจจะไม่ได้เยอะที่อยู่นี่ ถึง10 ถึง15 ลิตร
แต่ว่าคุณภาพ
คุณภาพเท่ากัน คุณภาพดีเท่ากันแต่ว่าอันนี้มันคือทันสมัยเนาะ แต่ว่าญี่ปุ่นเขาซื้อได้ ซื้อทางเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคนละขางแต่สิเห็นเหรอ
บ่ได้มาฮอดพี่บ่แม่นบ่
เสียไปเฮ็ด แต่ว่าอยู่หันสิได้น้ำส้มที่ละ3-4 ลิตรเฮ็ดเก่งค่ะน้ำไม้ปีก็สิได้5 ลิตร
กิมจูเขาคือหลายอยู่แล้วเนาะ
ปัตตานีใส่
ว้ายบ่แม่นเด้อ ขวดละร้อยเด้อ
อะไรจังไปไผใครก็เฮาสิกิน
อันนี้3 ขวดร้อย
อันต้องเอาแก่บ่ค่ะ
ได้เบิด
อะไรจ้ะ
ฉีดพริก
ปีได้เบิดทุกอย่าง
ได้ อันนี้ไล่แมลงแล้วจ้ะบ่เป็นขาแมลง
แม่นอยู่
แต่ว่าอยู่นี่ใส่ในหน้าเขาเขาก็เป็นนอนกองจ้ะ
เอาพี่เขาบอกทั่วฉีดบ่ได้บ่ครับ ฮะ
ผสม
พี่เขาบอกทั่วเนี่ยเอานี่ฉีดนี่
บ่ตายมันเป็นเพี้ย
บ่อยู่ครับ แต่ว่าก่อนมันเป็นเพี้ย
ป้องกันเพี้ย
ให้กันเลยนะ
อันนี้แล้วแต่ความเข้มข้นของเขาเด้อปกติก็จะว่า1 ลิตรต่อน้ำ200 ลิตรแต่ว่ามัน
ถ้าเฮาอย่างนั้นก็ใส่หลาย
ปรับลงมาเพราะว่ามันบ่ได้เป็นอันตรายนะจ๊ะแต่สมมติว่าเฮา
ฉีดไว้ก่อนบ่
อันนี้มัน
นี่มันเกิดใบตรงนั้นเขาต้อง
ฉีดไว้เลยบ่
ป้องกันไว้ก็จะมันจะบ่เกิด2 ลิตร เพราะมันเป็นแล้ว
เพราะว่ามันเป็นของกรม
คือเก่าบ่
เขาบ่ได้ว่าอย่างใส่เพื่อ
มันหนักกว่าเนาะ
แม่นครับ
ภาวะแล้วจ้ะก็เลยบ่ได้
ก็ตรงนี้ว่า อันไข่เหนียวไข่แก่เลยบอกค่ะ
ไม้ไผ่บ่ค่ะไม้ไผ่เฮาเอาไม้ดิบได้น้ำส้มหลายใส่เวลานี่โดน
ไปกินชุ่ม
จ้ะกิมซุ่งกิมซุ่งน่ะปลูกข้ามผลเพิ่นพากันให้มา
ปีหนึ่ง
ขวดร้อยค่ะ
ได้จ้ะ
ลำหนึ่ง
ลำหนึ่งไม้ไผ่นี่
ได้ปีหนึ่งจังเขาของที่จังไหน
มันอยู่กับการดูแลด้วยค่ะเกิดใหม่คือใหม่เอาไม้แก่นะเฮาดูแลไม้ดี
ก็สิถือไปไกลเฮาหมดนี่ซื้อมาฝากไว้นี่ก่อน
มันกา
ฮะ
มันก็ใหญ่ไว้ยังสีจ้ะ
แล้วค่อยเอารถมาลงมาเอาเนาะ
เฮาตัดถูมันยังแตกเนาะ เฮาสิตัด
เพราะว่าอยู่บ้านไม่ตัดกิน
นั่นเดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งหานคนละคานเด้อเฮาสิได้เตาตัวนั้นเฮาสิได้เอาไปเฮ็ดของเฮากิน
มาแม่มาแม่มาแม่
เป็นฐานดีแล้วก็เป็นน้ำส้มผลไม้ที่มีคุณภาพที่สูงกว่าไม้ไผ่
ไปล้างมือล้างมือ
ไม่ใช่ยังกิมซุงกิมซุงไม่ใช่พอไปเห็นว่าโอ้ใบไหนไม่ใช่กิมซุงอย่างนี้อยู่หาโอ้อยู่หน้านั่นน่ะไปตัดกินว่าอ้อมมั่ว
มีก็เอ็บ่ได้เจ้าบ่มีเครื่อง
กันนั่นแล้วมัน
ซื้อเพิ่นโลด
ถ้าว่ามัน
บ่อันแม่แต่ว่าสิพาไปเบิ่งเด้อจ้ะมันเป็นถังที่เฮาถังใหญ่ๆ200 ลิตรน่ะแม่จ้ะถังที่เฮาอบใหม่น่ะแม่เพิ่นเฮ็ดง่ายๆจ้ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคนละฐาน
น้องเขา
ฐานต่อไปตอนบ่ายเฮาสิได้เฮ็ด
น้องมันบอกให้เขาไปให้มันไปเฮ็ดอะไร
ถัง
มันเอา
ควัน
ซื้อถังไปเผาทาน700
แม่น
ก็ได้ใช้อยู่2 ปีเบิดสามถังเลยอยู่
แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดแบบที่เฮ็ดน้ำส้มควันไม้เนี่ยจะใส่โดนโมเฮาต้องก่อบล็อกอ้อมแล้วก็เอาทรายวางถังมันก็สิบ่เสียไว้อันนี้เฮาตั้งขึ้นเนาะที่อบตั้งขึ้นแล้วมันก็ไหม้กับพื้นแต่ว่าอันนี้เฮานอนในพื้นเดี๋ยวไปเบิ่งจ้าเดี๋ยวสิ
นี่เพิ่นเฮ็ด
เฮาไปเฮ็ดได้ที่กัน น้ำส้มอาจจะบ่ได้หลายซ้ำนี้
โอ้ยมันก็เป็นพรเนาะแม่นบ่
แม่น
เราบ่มีพอเนาะมีพอห้องได้
อันนี้เพิ่นแล้วเหรอวะจ้า เอาเบิ่งอันนี้แล้วเนาะเป็น อันนี้เพิ่นมันเป็นของกองกำลังรักษาความภายในของจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะเพิ่นใส่ระบบน้ำอันนี้ แต่ว่าสิพาไปเฮ็ดแบบบ้านๆเฮาอยู่ที่ใส่งบหน่อยจ้ะสิพาไปเบิ่งอีกฐานนึงแต่ว่าอันนี้เพิ่นให้มางบมันก็ต้องเป็นแสนเพิ่นเลยบ่แนะนำว่าตรงนี้ต้องเป็นศูนย์เรียนรู้ในเรื่องคนละฐาน เพื่ออยากให้เฮาศึกษาแล้วเฮาสามารถกลับไปเฮ็ดได้ที่ตรงไปฐานอีกฐานนึงเลยจ้ะ อันนี้มันสิใส่เวลาอยู่เป็นมือเลยจ้ะใส่ไฟใส่ตรงนี้ มันก็จะค่อยถึงนี้ที่แหละ
แต่น้ำออกเนาะ
อบที่หนึ่ง ชุดนี้เต็มทางนี่จะได้ทานอยู่2ถุงไม่เน้นถ่านนะจ้ะแต่ว่าจะได้น้ำส้มควันไม้อยู่ 15-20 ลิตรถ้าเกิดเขาอยากได้หลายเขาสามารถต่อน้ำตัวนี้ขึ้นคือน้ำมันห่อนแห้งเนี่ย น้ำตัวนั้นก็จะออก อันตัวนี้มันทานสิบ่ให้เราใหม่ครับแต่ไหนแต่มันใหม่คือเขาอยู่แต่นี้บ่ได้เลย
สมมติว่า
แต่มันจะควันเลย
ผมมันมีเต่าแบบนี้
แต่ว่าเพิ่นจะไปทาง
อันมันมีอีกเตาหนึงจ้ะเตาถัง
อันนี้
ว่าจะให้ว่ามันสิมวยมันบ่ได้
เพิ่นก็เลยว่าเสียผ้าไปเฮ็ดตัวคุณได้น้ำส้มคือกัน ที่ละ3-5 ลิตรจ้ะเตาที่สิพาไปเบิ่งคนละฐานนี่
ใครมันบอก
ปลา
แต่ว่าผมก็มีเตาที่มาเสนอที่แบบว่าบ่ต้องลงทุนครับลงทุนบ่เกิน100 กว่าบาท
เตายัง
เตาดินครับในน้ำส้มควันไม้20ถึง
แม่นแม่นเตาดินนี่ก็ได้
15 ถึง20 ลิตรคือกันครับได้ท่านี่ก็3-4 กระสอบแล้วแต่จำนวนใหม่ครับ
จ้าจ้าแม่นอันนี้ก็ดีคือกันเตาดินปั้นแต่ว่าเฮาต้อง
บ่ปั้นครับเตาผีนี่แหละครับ
ของผม
แล้วก็สีผม
แล้ว
ครับผม
ของผมปั้นนะครับของผมอยู่สี่เตาของผมเลย
โอ้จ้าก็มีหลายหลากหลายเนาะนี่แหละ
แม่นครับ
น้ำกันเนาะ
เพราะว่า
น้ำผู้ซอยกับหูเด้อเตานี่เพิ่นเอามาเฮ็ดกับเตาถ่าน
ผมปั้นไว้เปิดแต่ละเทื่อเขามาลักเอาเนี่ยครับผมขายส่งสอบละ140
ได้
ทานว่าจ้าได้สมๆกันใหม่บ่
ได้
น้ำส้มเขาไม่ได้ตรงไว้ครับเพราะว่า
ได้แล้ว
ผู้จักวิธีอยู่แต่ว่าจักจะเอาแบบใดถ้าผมไปชุมบริการธรรมชาติกาฬสินธุ์เนาะเขาเจ้าสิบอกผมว่าให้เอาช่วงคนขาวผมจะบอกว่านั่นสิ
ควันต้องขาวอันนี้ควันยังมันได้เด้นี่ควันตัวนี้
ยังเป็นคนบ่ายอยู่
ค่ะแม่นควันตัวนี้คือทานบ่ฮะละใหม่หลาย
โอ้
ถ้าได้ใหม่แกนใหม่
เอาคือกัน
แม่นใหม่แกนใหม่
เอาทุกคนว่านะครับเนาะ
เพิ่งเริ่ม แล้วน้ำส้มนี่แต่สมมติว่าใหม่แกนใหม่ได้ที่แล้วจะบ่แม่นสีนี่
จะว่าไงครับ
ปกติแล้วน้ำส้มสีนี่เนี่ย
เอาสีแดง
เป็นสีชาครับ
น้ำส้มนี่
จะเพิ่งเก็บ
ครับ
แม่งผมว่าแล้วผมเพิ่งเก็บ
เอาไว้โดนบันไดครับจังไส้สามารถเอาไปใส่ได้3 เดือน
3 เดือนแต่ว่า
จะต้อง
3 เดือน 6 เดือน
จะต้องกรองเอาส่วนบนส่วนใต้บ่ครับ
เราต้องเอาตรงกลาง ข้างบนก็ไม่ได้ข้างล่างก็ไม่ได้เราเอาตรงกลาง
ตรงกลางเนาะ
ต้องตัดข้างบน
เอาเพื่อนอย่างนั้นดีกับ6 เดือนพุ่นแหละ
เอาใส่ไปมันกับมันมีสารอะไรเนาะ
สารท่าครับเขาเรียกสารท่าเป็นสารสีดำไม่เป็นสารเหนียว จะไม่ปิดปากใบที่เขาเรียกเพราะว่านี่ครับมันจะมีมากในช่วงที่เขาเริ่มแรกของควันที่เป็นควันสีดำแบบนี้กับช่วงสุดท้ายที่มันเป็นควันสีฟ้ามันจะมีสารท่ามาก บอกว่าเอา
ตัวนี้ไว้ให้เอาอ่ะนะ
เอาว่าเอาอันนั้นควันใหม่ตอนควันจะเป็นสีเหลือง
ผมไปชุมชนธรรมศาสตร์แบบนี้นะครับ
ใครจะพูดนี้ครับว่าเวลาใดที่สมควรเอาที่สุดเอามือไปอังไว้อย่างที่ครับอังควันไว้อย่างที่มันจะเป็นไอ
อันนั้นจะเอา
ควันที่มีความร้อน
มันจะมีอย่างไหมเลยในปากมันจะเกลี้ยงไปลอยเลย
มือเลย
ครับผมนะครับคือเหมาะสำหรับเอาเวลาเอาสำคัญที่สุดคือ2 ชั่วโมง
กรรมธรรมศาสตร์กาฬสินธุ์ผมไปมาแล้วครับ
หัดเอาในช่วงนั้นสิบ่จำเป็นต้องเก็บไว้3 เดือนครับเอาไปได้ใส่ได้เลย
แต่ว่ามันจะมีผลกับเอาตาม
สองอันก็ต่างเลย
อันนี้เป็นตัววัดอุณหภูมิสมมติว่ามันได้ อุณหภูมิมันพอกันแล้วมันบอกเข้ากันเลยข้างล่างนี่
ดินน้ำลมไฟ
ผมสงสัยข้างล่าง100 ข้างบนมาเกือบ200
คือมัน
ความร้อนอยู่ที่ข้างบน
ใช่ใช่แต่มันใหม่ข้างบนข้างล่างเอาได้จ้ะเลยข้างล่างก็ข้างบนพอกันแสดงว่ามันใหม่ครบเลยมันใหม่เบิดเรียวเขาก็ถอยไฟตัวนี้ออกเลยค่ะแต่เริ่มดึงควันถ้าควันขาวปุ๊บเขาก็ปิดเลย
ถ้ามีไม่ได้เฮ็ดทานแบบนั้นครับแบบว่าถ้าเอา ทานอื่นว่าทานอย่างไรนะครับ ทานเอาแบบว่าเอาหลอดไฟมาที่มันจะฮูไม่ได้เฮ็ดแบบคุณที่กำลังใส่กันละสิ
อยู่นี่คือเฮ็ดเอาน้ำส้มควันใหม่เพื่อไว้ใส่ในการเกษตรอย่าง
เฮ็ดเอาท่านพร้อม
ทานก็ได้อยู่แต่ว่าได้เวลาเดี๋ยว
แต่ว่าบ่ได้หลาย
บ่ยุคคุณกำลังธรรมศาสตร์กาฬสินธุ์ก็ต้องมีแบบนึง แบบว่าเฮ็ดทานแบบว่าเอาไปใต้เป็นไฟนี่ก็ได้นะครับก็จะยึดได้เบิ่ง
จ้ะ แสดงว่าทานมีกำลังไฟกา
แม่นครับ เอาตรงธรรมศาสตร์ไปใส่บ่มี เราจะเอาตัวนั้นมาใส่มันจะหุ้งได้นะครับ
จ้ะจ้ะ แต่ว่าทานตัวนี้จากเตานี้เพิ่นว่ากำลังไฟเนี่ยมันจะสูงสำหรับเขาจะไปขายเนื้อย่างอย่างนี้แต่ว่าเขาต้องมาทานการโบราณอัด
ผ่านการกระบวนการอัดอีกทีนึงเป็นก้อนอีกทีนึงอัดแห้ง
อัดแห้งเพิ่นว่าแต่ว่าอยู่นี่ก็มีแต่อบแล้วปิดตัวนี้แห้งเนี่ยมือเช้าก็เก็บ ใส่เลย
ก็ใส่ในครัวเรือนเขาเนาะน้ำส้มควันใหม่เขาก็ใส่ในการเกษตรเขาไล่แมลงอะไรอย่างไป ทานเขาก็ใส่เป็นครัวเรือนเนาะ
จ้ะมันจะเป็นทางแดงคือบ้านเฮานั่นแหละแต่เพียงแต่ตัวนี้มันจะสั่ง จ้ะ เพื่อระบบการไหลเวียนของน้ำควบแน่นเป็นน้ำเอาได้หลาย อันนี้ ธรรมดากะสิเฮ็ดอยู่คอกนึงอันนี้เฮ็ด
มองได้เป็นน้องน้ำมันบ่ออก
ก็สู่บ่อนี่คือมันหายไปเลยเด้มันก็กินได้เนาะเกลี้ยงตับแล้วบ่มีหยังมันคือ
ปลาตะเพียนไม่ได้กินหรอกปลาดุกกินเบิด
โตนั่นก็ดี โตให้อีโตก็ดีแต่ว่าเขาบ่ล็อกไปเต็มบ่ คนมาหูเลย ค่ะ ต้องล็อกข้างใน
ตัวเป็นพักกันนี่ลูก
อันนั้นมันเป็นข้อเขาอีโตค่ะ ถ้าเทียเขาบอกหลอก
โอเคอันนี้เรามองใน
มันสิกระจาย
ประโยชน์
เต็ม
สิจะเฮ็ดให้เฮาดูแลมันยาก
เออแม่นแม่นแม่นฟังลูกล่ะ
คือเราทิ้งไว้นานๆมีโทษไหมเรา
เต็ม มันก็สิเต็มหน้องสาพอดี
เราปล่อยเยอะปลาเราจะตายไหมอะไรที่เข้ามาแจมในนี้แล้วมันจะทำให้ปลาเราตายไหมแล้วปลากิน เยอะมากน้อยแค่ไหนมันจะอ้วนไม่อ้วนจะผอมไม่ผอม
ปลามันก็แยกกัน
ประมาณนี้
กิน
สงสัย
ถ้ามันเยอะจริงๆมันก็ต้องมีปัญหา
ปลาดุกอยู่ฝั่งนั้น
ให้น้องๆช่วยหน่อย ปกติแล้วอยู่นี่ก็คือสิเฮ็ดพอประมาณนั่นแหละค่ะ พอประมาณ
แม่น เลี้ยงปลาตะเพียนนวลจันทร์ปลาร่วม
ถ้าเกิดเยอะจริงๆมันจะมีปัญหาไหมแต่ว่าเห็ดก็คือเห็ดประมาณนี้ค่ะคือเป็น
ไม่มีปัญหาดอก
ก็เลยปัญหานี้ต้อง เลยไปศึกษาก่อนค่ะ
เพราะว่าหัวอาหารนี่ใส่หลายกินหลาย ความไข่
เสีย
มันจะเสียเนาะ
แม่เลี้ยงหัวอาหารให้ปลาอยู่
เกิน
ว่าแม่เลี้ยงปลา
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้นี่
มันไม่มีปัญหา
ล้อมจุดอะไรกับบ่เสียครับ
เพราะว่ามันกว้างเนาะ
เพราะว่าครับ เพราะว่าฟางมันจะบ่เปื่อยเทียเดียวมันสิค่อยๆเปื่อยค่อยๆสร้างอาหารให้กับปลาปลาจะค่อยกินค่อยเข้ามาเอง
ขี้มั่วขี้กล้วยมัน
น้ำมันเสียกันนี่อย่าง
น้ำใจอยู่เลย
นี่แหละ EM บอลที่เขาเฮ็ดมานี่เขาสินี่แหละมาบำบัดตัวนี้
แม่นค่ะกสิใส่
มันก็สิ
แต่ EM บอลเนี่ยคันใส่มากจังซี่มันบ่จ้ะมันก็บ่มีผลต่อว่ามันจะ
ระบบ
แม่บ่มีผลต่อระบบน้ำ
น้ำ เพราะว่ามันจะเป็นอาหารของปลาอีกทีนึงแต่ว่าอยู่นี่เขากับบ้านเราใส่เพราะว่าเขาสามารถ ดูแลน้ำได้ แต่ว่าให้สิภาพฝึกเฮ็ดเนาะเพราะว่าเขาเพื่อมีปัญหาค่ะ
นี่ถือว่าเป็นบ่อน
เอาตัว
แต่ว่าผมเห็นพ่อแง่นึงเพิ่นเลี้ยงปลาที่แหละ เลี้ยงแล้วก็ขาดทุนตอนเพิ่นจะถมบ่อเพิ่นบ่มีดินมาถมเพิ่นเอาเฟืองไปถม มันก็ถมบ่เบิดนะครับ แม่นครับเพราะฮอดปีปัดไอปีผ่านไปประเทศนี้เฟี้ยงมันเน่า
มันก็ย่อย
เพิ่นก็ดูดออกปลานี่ตัวยังไงครับ เนี่ยมันได้กินตัวนี้ไปแม่ เพิ่นล่มเลิก การพุทธการถมสาเลย พุทธสาเพิ่มมานี่เอาเฟืองลงอย่างเดียว แค่อันเอาเฟือง
ความบังเอิญตัวนี้เนาะ
เลยครับแม่นครับ
ใส่น้ำจุลินทรีย์
มันเกิดอาหารของป่าเกิดต้นต่อนเกิดไล่แดงต่าง
ปลาห้าม
ได้
คืออาหาร
จับตายบ่ครับปลาดุก
เพราะว่าน้ำมันออกได้มันมีทางระบายน้ำอยู่ทางคุณแต่ว่าอยู่นี่ก็เฮ็ดโคกหนองนาอยู่แต่ว่าเบิ่งแปลงของเฮามันเป็นโคกหนองนาแต่ว่า
แม่สิได้
ระบบเพิ่นเนี่ยก็ลงไปไร่หนึงเฮ็ดทางพอได้เป็นหม้องเรียนรู้ของให้พี่น้องได้อยากเฮ็ดจังซี่
แม่จ้ะมันก็จะค่อยๆ
ปลามันสิมากิน
ถ้าเผื่อว่า อยู่ไปน้ำมันลดมันแห้งลดความเข้มข้นของไอเนี้ยในน้ำน่ะ มันจะมีผลกับปลาไหม
สองข้อก็ได้
สองข้อก็ได้ แม่ก็จะว่า
อาทิตย์
ผมก็ไม่รู้นะผมสงสัยเฉยๆเพราะคนไม่รู้ไม่ได้ถามผมไม่รู้ ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละผมไม่เคยมาพวกนี้
ไม่มีผลกระทบ
แม่
ถ้ามันเยอะอีหลีมันก็สิค่อยสิ
สามารถไว้ปีด โผล่ลงไปชั่วโมงแต่บ้านแม่บ่ได้เฮ็ดแบบนี้แม่บ่จัก
แม่เข้าไปเอ็ม
น้ำลดลงไปอันนี้ก็หมดไปเรื่อยๆปลากินไปเรื่อย
เอ็มก่อนเนาะบัดนี้จังสิเบิ่งเขาทานที่บ่
นะครับ การบำรุงดิน นะครับ ดินนะครับเป็นธาตุกายสิทธิ์ นะครับธาตุหนึ่งดินน้ำลมไฟ เขาจะเฮ็ดหยังนะครับบ่ว่าจะเป็นการขุดน้ำบ่อ การจะยกเสาบ้านเสาเฮือน นะครับพ่อแม่พาเฮ็ด เนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ
ถ้าพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดก็คือการย้าย การเชิญแม่ธรณีเพิ่นออกจากหม่องที่เขาจะเฮ็ดให้ไปอยู่หม่องอื่น
อืม
นะครับ ส่วน องค์ประกอบในการย้ายแม่นางธรณีนั่น นะครับก็มีขันห้า นะครับธงหนางวดชีทิศ นะครับ มีขาวดำขาวแดงผ้าหวาน นะครับพร้อมธูปเทียน ในการย้าย นะครับ ออกไปทั้งสี่ทิศ นะครับ ในการบอกกล่าว ก่อนเขาจะเฮ็ดหยังเนาะคุณแม่เนาะ สำหรับมื้อนี้ นะครับ ฐานรากดินนี่นะครับ บางท่านบางคน นะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ส่วนมากส่วนใหญ่ หันมาใส่ปุ๋ยเคมี นะครับ เป็นหลัก นะครับ ดินนี่ถูกทำลายโดยธรรมชาติบ่ นะครับ ดินเกิดจากการทำลายของไผ นะครับ ของพี่น้อง ของมนุษย์ นะครับ เพราะว่าการใช้ดินนั่น หนึ่ง ก็คือเป็นห่วงรายได้เนาะแม่เนาะ ญาติมันบ่งามท่านเพิ่น
แม่นตัว
แม่นบ่
แม่ก็ใส่
เท่
ไล่ละถุง
ครับ พืชบางชนิดนะครับ การกินปุ๋ยนี่พืชบางชนิดนี่ก็คือเด็กหน่อย นะครับ ที่ไปใช้คุกนึง มันก็กินแค่ถ้วยเดียว คือมันอิ่ม นะครับ มันอิ่มแล้วนะครับ เมื่อมันอิ่มแล้วนี่ สารตกค้างอยู่ในดินก็คือ มันจะเป็นกาก นะครับเป็นกากของปุ๋ยเคมี มันจะฝังอยู่ในดิน ส่วนการระเหย นะครับมันจะเป็นของการระเหยของไนโตรเจน มันจะระเหยออกไปทางอากาศ นะครับแต่มันถิ่มไว้เฮาเพื่อหยังบัด ก็คือกากสารเคมีหนึ่งเฮ็ดให้ดินด้าง เฮ็ดให้ดินเสื่อมโทรม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับเพิ่นเฮ็ดเพื่อลูกเพื่อหลานเฮ็ดเพื่อผงชนชาวไทย นำเอาองค์ความรู้ นะครับในการ วิจัย นะครับ ในการบำรุงดิน ในการใช้ดินเฮ็ดจังไดจะมีการดินเลี้ยงพืช เลี้ยงดิน นะครับให้ดินเลี้ยงพืช นะครับเฮ็ดจังไดเฮาสิมีดินในการบำรุงดิน โดยที่บ่ได้ใช้สารเคมี นะครับพระองค์ท่านก็วิจัยออกมาก็คือเกษตรอินทรีย์ นะครับนำองค์ความรู้มากระจายตามหน่วยงานราชการ นะครับให้การขับเคลื่อนโดยพัฒนาชุมชนเป็นหลัก นะครับ ข้อดีของปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพก็คือ มันละลายอยู่ในดิน เฮ็ดให้ดินนิ่ม เฮ็ดให้ดินร่วนซุย นะครับบ่แข็งกระด้าง ข้าวก็หอม ตะกี้เราข้าวหอมเนี่ยเนาะแม่เนาะ
เขาก็ขอแล้ว
หนึ่งเฮือนนั่น หมาแหงกบเสาอยู่เฮือน
ก็จะขึ้นอายมันก็หอมตัวตัวแล้วล่ะลูก
มันหอม ปั้นกินซื่อๆก็แซ่บ
หนึ่งอยู่กลุ่มนั่นหอมแต่ตัว
แม่นบ่แม่
จ้ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วซุมื้อนี่หนึ่งปันใดก็บ่หอม นำเอา ยาขีดยานำทังเข้าไป งูแล่นผ่าน นกหนูกูเบียกตายเบิด เนาะ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนำทาง ฐานรักเมธรณีจึงนำ เอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับเอาปรัชญาเอาศาสตร์และศาสตร์พระราชามา ถอดบทเรียนให้พี่น้อง นะครับเพื่อที่จะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับเฮ็ดจากหน่อยไปหาหลาย นะครับเฮ็ดจากหน่อยไปหาหลาย ก็คือจะพาเฮ็ดปุ๋ยแห้ง ชีวภาพ นะครับปุ๋ยแห้งชีวภาพ สำหรับปุ๋ยแห้งชีวภาพนะครับ มื้อนี้จะเฮ็ดอัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับให้พี่น้องจะเฮ็ดเป็น1 ต่อ 3ก็ได้ คำว่า1 ต่อ 3นะครับมีลำบอน20 กิโล นะครับแกบดำ3ถุง นะครับแกบดิบ3ถุง มีใบไม้ แต่3ถุงคือกัน
ใช้ตะเกียบนี้บ่ได้บ่จ้ะ
ใช่ครับ
ใช้ตะเกียบนี้บ่ได้บ่
ก็ได้คือกันแม่แต่ว่ามันสิบ่ครบองค์ประกอบ คันใช้ตะแกบดิบคันพี่น้องมีใบซ้ำสาเนาะใบก้ามปูเฮา
ก็ได้ซื้อตัว
ดีที่สุด ใบซ้ำสาเขา
บ่มีต้นน้ำสาเขาซื้อไปเบิดเลย
เพราะมันมีสารอาหารครบ นะครับแม่นครับ เขาเจ้าสิขายไปกระสอบนึงกระสอบละ70 บาทถึง100แล้วใบซ้ำสา แพงจะได้เด็ด ใบซ้ำสาจะไปตามมากินได้เด้อ
เขาเจ้าซื้อไปเบิดแล้วนะต้นมัน
มาผมหลายต้น
ไปอบรมใส่กับพ่อจะอ้ายใช่ ไอ้สมเพช นะครับไปบ่ว่าจะเป็นอบรมชุดทรบ อบขับเคลื่อนนั่นนี่ของกมนพ่อกันเป็นอ้ายเป็นไส้เป็นที่ที่เคารพ นะครับเมื่อนี้ก็ นี่ทางคณะผู้กรมนเพิ่นก็มาสังเกตการนำ เมื่อนี้จะพาพี่น้องเฮ็ดปุ๋ยครับ นะครับปุ๋ย1 ต่อ 1นะครับ เชิญทาง พี่น้องที่มีกำลังนะครับจิตอาสามากนะครับสามท่าน นะครับ แกะปุ๋ยออกนะครับเอาปุ๋ยรองพื้นก่อน จ้า ปุ๋ยคอกเด้อแม่นี่เด้อเป็นปุ๋ยฝุ่นน้องปุ๋ยคอก ขี่ง้วขี่กล้วยเฮานี่แหละ
เนี่ยแล้วลูกสองมาทำไมลูกสอง
ที่ออกนะที่ออก
เอาตัวไหนลงก่อนครับ
เอาปุ๋ยคอก
เอามูลสัตว์ลงก่อนตามด้วย
แกบดำ
แกบดำ
แกบดำแกบ
ดำถุงนู้น
ครับเดี๋ยวครับนี่คือสูตร1 ต่อ 1นะพี่น้องเด้อ1 ต่อ 1เด้อ
ลดจะห้ามเพราะว่าห้ามมันแพง ตามด้วยแกลบดิบนะครับ
แกลบดิบ ตัวนั้นใส่เบิดเลยครับนี่อยู่ว่า เอาลงครับ ลงไปเลยครับลงไปเลย
มาตอบมา
เอามายกมาบาดนี้มาซะเอามาส่งให้เข้ากันนะครับ ส่งให้เข้ากัน
นี่ที่สถานีเป็นรถเก่า
ครับ
สถานีตอนวัว
บ่มี
โลเจ้า
เขาเลยใช่ไหมครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ส่วนน้ำที่ฮดนะครับ เป็นน้ำ EM นะครับ เป็นน้ำ EM นะพี่น้อง
ว่าได้ใส่กากน้ำตาลหมด
นี่น้ำ EM นะครับผสมแล้ว
เข้าให้กันเนี่ย
พี่น้องหันมาพี่เด้อน้ำ EM นะครับผสมแล้ว นะครับ มันติดผสมเข้ากับน้ำตาล และละ EM
แล้วค่อยผสมอีก
กระบวนการแสดงไม่อนุญาตที่จะ